ล่าสุดพี่ไม่ใช่แค่ประชาชนที่ดูเรานะ
อ่าฮะ
สายข่าวต่างๆที่เราเมาส์กันเกี่ยวกับเรื่องของนางเอกตัวท็อปอะพี่ที่แบบพี่ปูมา5คนวันนั้นเนี่ย
อืม
เอาไปกระจายตามเพจ
อ่า
ใช่อยู่ในเพ่จข่าวใน
ใช
TikTok เต็มไปหมดเลย
อืม
ซึ่งเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเราก็ยิ่งไปคุยหามาต่อนะครับวันนั้นมี 5คนมีใครบ้างนะครับ
อืม
มีคุณอ้ำพัชราภา
มีแมท
คุณแมทนะครับ
เบลล่า
เบลล่าเลดี้ป
เลดี้
เลดี้
าง
ปางแล้วก็กรี
ปราง
กรีน
นเธอเจอ
ล่าสุดสายข่าวของเราไปเจอน้องกรีนก็บุกเข้าไปถามเลยว่า
นะ อืม ใช่
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ใช่กรีนหรือเปล่า
ใช่หนูหรือเปล่า
ใช่เราก็บอกแบบพูดเลยว่านางเอกเบอร์ต้นๆเอ๊ะกินนี่ต้นนี่ยัง
ต้น
ก็
ต้นอะไร
ต้นของช่องเขานะที่เขาเคยอยู่นะ
เหรอต้น
เขาได้บทดีเรื่องล่าสุดเขาเล่นอะ
แต่ถ้าเทียบกันห้าคนเนี่ย คนอื่นเขาต้นกันกว่านั้นนะ
อ๋อรุ่นใหญ่กว่าแต่ละ
เธอแล้วเชื่อไหมเจ๊ดังๆที่ในโซเชียลอะ
ครับ
ไลน์มาถามฉันว่าใคร
ใช่ต้องถามพี่พจน์อยู่แล้ว
ขนาดอีเจ๊ดังๆยังไลน์มาถามอะเธอคิดดูอะ
แล้วพี่รู้ไหมตอนนี้พี่รู้ไหม
ฉันก็ไม่
<laughs> แต่นี่เราไปสัมภาษณ์กรีนเขาออกมาปฏิเสธก่อนนะ
จ้า
ออกมาบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่เธอ
ไม่ใช่กิน
กรีนนั่นแหละ
ว่ายังไง ปุ้ยปุ้ยว่ากรีนเหรอ
ฮะ
กรีนนั่นแหละ
กินได้ยังไงก็กินไม่ใช่กินอยากจะมากินตั้งแหละอีก
เขาเอ้าก็กรีนเขาพูดอยู่ว่า เขาอะไม่ได้คบแต่เขาไปกินข้าวที่โรงแรมจริง
อ๋อ
คือเหมือนกับว่าเจ้าของโรงแรมอะเชิญเขาไปกินข้าวจริงแต่ว่า
อันนี้เธอพูดเองนะ
เอาแต่ปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นแฟนกันรู้จักกันมานานแล้ว
ถ้าเป็นไปว่าตามข่าวเนี่ยก็คือ เจ้าของโรงแรมเคยจีบมาหลายครั้งแล้วใช่คนเดียวกันหรือเปล่า
คนละคนหรือเปล่าไปอยู่ไหนมา
คนเดียวกันเขาบอกว่าเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันรู้จักกันมานานแล้วแต่ไม่ได้คบกัน
เป็น หน้าตาโอป้าเปล่า
ไม่ใช่แต่ไอ้ตรงเขาเราบอกว่านางเอกเบอร์ต้นน่ะเธอเข้าใจไหมเบอร์
เฮ้ย
นี่ก็ขยี้จังว่าเขาไม่ต้น
ต้น เขาไม่ใช่เบอร์ต้น
มีอะไรในใจกับเขาอีกปะคะ
ไม่มีฉันไม่มี
เฮ้ยแต่ถ้าแบบนี้เนี่ยถ้าเกิด
แต่วันนั้นเธอบอกฉันว่าเลดี้ปางไม่ใช่เหรอ เธออย่ามาแบบเปลี่ยนนะ
ถ้าปุ้ยปุ้ยบอกว่าเป็นกรีนเนี่ยถ้าเกิดคิดว่าเป็นกรีนแล้วเป็นกรีนจริงๆเนี่ยกรีนก็เสียเหมือนกันนะที่ออกมาปฏิเสธก่อนนะว่า
เรา อ้าวก็คนคุยก่อนคบก็ได้คุยกันก่อนคบก็ได
โป๊ะนะ อ๋อตอบเชิงแบบดาราตอบแบบดาราไปก่อน
้ เอาก็เขาเป็นดารา
ใช่ใช่ตอบแบบสไตล์ดาราไง
แต่เธอบอกฉันว่าเลดี้ปางเมื่อกี้บอกว่าเลดี้ปางฉันถามทำไมถึงคิดว่าเป็นเลดี้ปางอ๋อเขาไปเที่ยวทะเลบ่อยอ้าวแล้วมันเกี่ยวอะไรไหมล่ะ
เราไม่รู้ไงเจ้าของโรงแรมริมทะเลหรือเปล่า
อ๋อแล้วแฟนเก่าของเลดี้ปางเขาก็ไปเที่ยวทะเลบ่อย
ใช่แต่ข่าวในรายการเรา
แล้วเราจะไปพูดถึงเขาทำไมล่ะคะ
ข่าวในรายการแล้วนี่ก็หึ่มไปทั่วเลยนะ
ครับ
เว้ยอีจันนี่คนดูเป็นล้านเลยนะ TikTok อะไรวู้เต็มไปหมด
ไม่ใช่ข่าวที่เราอ่านนะ
ข่าวไหนพี่
ข่าวที่เรา
ข่าวเกาเหลาอะค่ะ
ข่าวเกาเหลาเหรอ เกาเหลาของพี่พจน์กับน้องปุ้ยนะ
เดี๋ยวจะไม่มีอะไรอยู่แล้วเด็กๆ
ใช่
ต้องบอกก่อนวันนี้เนี่ยนะ
อย่าดึงหน้าค่ะอย่าดึงหน้า
ใครที่ตามดูเราอยู่ในเพจแบบว่าFacebook เนี่ยไลฟ์เนี่ยตอนช่วงโฆษณาก็ยังมีของพวกเราต่อนะไม่มีคั่นโฆษณาอะไรทั้งสิ้นเลย
ก็ดีบอกกันตรงนี้แหละฉันจะได้ระวังตัว อ่ะเธอแล้วเธอก็เธอว่ากรีนใช่ไหม
แต่เลดี้ปางอ่ะเขาออกมาเคลื่อนไหวด้วยนะหลังจากที่เรากระจายข่าวเข้าไปน่ะ
ว่า มีเขาติดโผอะนะ
อืม
เขาอ่ะลงแคปชั่นใน story ว่าแบบอีกเลยเหรอคะให้เลดี้ปางพักบ้างก็ได้อะไรอย่างนี้ก็คือไม่ใช่เขา
อืมเอาอย่างนี้ดีกว่า เรามาบอกกันเลยว่าเป็นใคร
กรีน
เฮ้ยไม่บอกดีกว่าให้เขาคิดกันเองดีกว่าเนาะไม่บอก
นี่ไง
ก็บอกอยู่ว่ากร
พิธีกรสาวสวยของเราฟันธงแล้วว่าเป็นน้องกรีน
ีน
รับ
ใช่แต่ว่ายังไม่ได้เป็นแฟนกัน
ไปคนเดียวนะรับไปคนเดียวนะ
รับเลยก็คือเขากรีนข่าวเนี้ยเป็นของกรีนแต่ว่าเขายังไม่ได้เป็นแฟนกัน แต่ไปกินข้าวที่โรงแรมด้วยกัน
ศึกษากันอยู่ศึกษากันอยู่
ไม่ศึกษาเขาบอกว่าเป็นเพื่อนกันชวนไปกินข้าวเฉยๆ
ไม่ เป็นเพื่อน
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง